တဲ့ niche ရော့ကျွန်တော်ရဲ့မြန်မာ fighter လဲသုံမဲအောင်ကိုသူရဲ့ဝါရည်တပါရည်သူရဲ့အတွေ့အကြုံ၄နိုင်အနိုင်ယူပြမယ်တဲ့သုံမဲအောင်ကလက်ဆက်တဲ့ fighter ဖြစ်ပေမဲ့သူရဲ့ဝါရည်တပါရည် fight ဝါရည်တပါရည်အတွေ့အကြုံတွေကိုထုံရအောင်သုံမဲအောင်ကိုဆော့ပလော်တီးမယ်ဗော โอเคตัวอันไหนอยากมาปุ๊บมาปิ๊วะปิ๊วะไปสวนเนาะโอเคเอล่ะไปจนอาสาเลยปิ้วราไปมาปากูเสร็จแล้วพี่รอตัวเย่อินเทอร์วิวแล้วจนเนี่ยตะเช้าจิอ่ะโอเคถ้าเกิดตอนแดน1แฟนเทียอินเทอร์วิวเลยว่าถ้าป่วยไม่ท้วกกินเลยป่าวโอเคเลทสโก ที่เจอกับม็กซิมก็ผลงานยกแรกก็พอใจนะครับไปๆปยกต่อยท้องเขาเพราะเห็นเขาออ,ออกอาการทำท่าเสียดครับผมก็เลยเดินบทเดินบี้ครับออกมายกสองอากาศว่าจะต่อยท้องแล้วก็เดินเตะซ้ายต่อยซ้ายครับแล้วก็เลยไปพลาดโดนสองไม่เจ็บน,นะถ้าจะรอดูเราส่งทุเรศไปมาตุกเจียจาร่าบ้าสิบเจ้าจะรอมาจิมาตัวเปียไม่ไฟตาก็นลกตทีใน่จุยเท่ารอมาจิมาตัวซ่าได้เลย 做下去，做下去，抓到是不是？就哦，就干脆来这个，就改为到，那今天抓抓臭马虎啊，外来者嘛，去抓的，是不是？哎嘛，就一发大家，哎嘛，都不会偷拉的，就不会来，就不会来，就不会收拉的嘛，就话么说，特别么，就反正我都偷着，不会抓到。 人家不那来的，人家一对不，把皮了撕了，把那都拖来的背嘛，都见面翻大个，看到谁的对了，那对背个人家，还是没得来过。我给对那时候拖来的背个，背个都都背少，都背那。我给对那时候拖来的背嘛，都少嘛，我都叫价。 แต่มันโดนเขามบโดนตรงกลางเขามบตรงนี้ครับแล้วมันเมาครับผมถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายครับแต่มันก็ร้านน่าเป็นยังนี่ม็น่าลักมันหนาวเลยแต่แม่ตะหนาวดีเน็ตเล็เลตกเตอร์ที่เราัวมุดาอะไรเนี่ยเพื่อนน้ำเอะอะไรน้ำเยอะเลยอ๋อใหญ่ครับผมตัวใหญ่กว่าเราเยอะเลยทั้งใหญ่ทั้งสูงเราเสียเปรียบเยอะเลยครับผมก็ถือว่าผมก็ทำเต็มที่แล้วครับผม 我表面发大家了搞了几天，啊搞了几天也累死了的，都太表面发太傻了，大家都会生吐了嘞，啊不离婚嘛都点，确实生伢我都想跟他离婚嘛，包底下裤子是他妈吐了，大家都会生吐了，都也，都也都叫别人，他妈都逼完了，都吵了。 ไอั้นจะมาไฟตาระดตู้ยูส้นเลยก็แสแฟนมวยหลังการชควันนั้นเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรครับเพราะว่าให้กําลังใจครับก็ทั้งใหญ่ทั้งสูงครับผมนี้ผลที่ผมลดมาโชว์รไยเบิกร้อยหกสิบเจ้า้ี่เราอดี่อปีมาอดีตเพื่อปีรอเพ่อประเทศไทยก็อาิโรไม่ใอาบามีนนี่เป็นแบบว่าการที่ด้เืยละชื่อลดนที่นี้เราจะเป็นสิน้นทลกอยราย สิบห้าพวงเพราะว่าร้อยเจ็ดสิบมันผมว่ามันใหญ่เกินไปแรงประทะมันเสียเปรียบแล้วว่าความสูงความใหญ่เราน่าจะปะทะเขายากครับผมค่อยๆพระเจ้าคุณเสวยการสุร้วกูเบะโอ้โหเน้นรักูเบะเน้นนารืเพกที่เธอกูเบะแต่ไม่ไฟตาเลียกเจ้าคุณเสวยการก้าวจีเรก้าวก้วจีเจีเชยราและเชียเลยสุดท้ายจ เวเซนทูหรอลดลงไปเรื่อยๆครับผมเพราะบอกว่าให้ลดเวทลงมาครับเพราะรุ่นนี้ใหญ่ไปถ้าประธานเราสู้เขาไม่ค่อยได้แล้วก็อย่างก็อายุเราเริ่มเยอะด้วยนะครับจะค่อยลดเวทลงมาถึงจะสู้เขาได้ครับเวลาจะเราตัวแตะแล้วเตะแล้วชีวิตรอดไว้ได้ดูที่พี่เลวเว้เซนทูไหมครับมวมีสซนทูลเซนที่เกลอกไฟตันเนี่ยมีนจ่เช่นสายสอบิโซบลอตตีด้วย สอบลอดทีโลชินทีดด่แบบทุกเบก้าคนนี้นะวะทุกอยาทุกอย่ไม่ใช่ไหนวมดอีกแล้ว165ปอนไม่ได้ชคมาก็ประมาณสี่ห้าปีครับการเตรียมตัวลถหนักไฟนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับเพราะว่าซ้อมไปมันก็ลงเองครับผมครูมาหาหน่อยก็ทุกา,างไดชบสังานบได,ด้มาทุกอ่งงานี้เราชีวิตเนี่โอ้เว้ชาติแหละแค่ลังแ็่ปากพูดเน่ย โอทีนิซีเลจินอะไรแบบนี้ไปจั่นล่ะแบบไม่กินเหมือนเหมือนเยอะเหมือนไฟตะกันก่อนมาครับตั้งแต่ลดน้ำหนักลงมาก็รู้สึกว่าผิวขึ้นครับแล้วก็ไวขึ้นครับผมก็ไม่ค่อยช้าไม่ค่อยอึดอัดเท่าไหร่ครับตัวเวซนทูบิโร่เอ่อตัวเวชาร์บิโร่ทรนิซีนทรนิซีนอะไรตัวอะไรโอบิเร่ดีมั้งเช่นไรอะไอเนาะปาวเทียคุณเสดานเลยเนาะ ชีดบบแต่เล็ดบบแต่มันรีรอผอะไรเงี้แล้มันรีรอปุตัวร้อยหกสบามันก็โอเคนะครับแต่ก็ถ้าลงไปได้อีกก็จะพยายามลงไปเรื่อยๆแต่ยงก็เนี้อว่าแชอตเสนแงงานบอกทนได้เดี๋ยวิดเว่าสิ่งพิเศษน่าปิดจจ้พิเิเลนะเว้ช้าวิวัสซิงโฟมนเราจะทำระนักไฟนี้ให้ดีสุดก่อนครับ้าจิดว่มาดู เวกยคติดจจ,จ,จากังซลล่งเวยากองซโลล่ออเมริกาเละทุมยะทุมยอเท่าไหี่ทุมอันนี้ผมเจอกับทุมยองอายุน้อยกว่าสิบสี่ปีก็เขาอายุน้อยกว่าส่วนผมอายุเยอะกว่าผมก็เขาสดแต่ผมเก่ากว่าครับจูแข่งกับทุม้องก็มีมัด थोमें आने, थो आने तु सोपलो तीम सुरो रोमे थो अंगा थोमें अंघा नुप्यो लस अतने क्वार अतमें तुहे तुम तो तो, तु तु वादे वा दबा पीनाल सीर ले तो सोपलो तीर ना ครับที่เราดูมาก็ทุกไฟเลยสี่ไฟส่วนมากก็มีหมัดหมัดมาซ้ายครับมวยซ้ายเหมือนกันครับผมก็ไม่สบายอาตาเจ๊ก็หรออตัวเล็บตัวจีะตัวเดีไปเี้ท่มทเมือาตาอระตัวโอเลบ้ราตัวจีอไอ้เีบดีที่เช่ไปอะไี่แทุเมื่อาตาเะไทุกเมื่อก็ัวแฮกิน้ทีเมื่อตัวระไไปตา ไอ้เกีรช่อาทมปาตัเล็กม้งใช่ดีนะหมาตัเล็กมั้ปปเล่นไลเนี่ยทุมีหมาอวมา้งให่ดีดีแหนดีน่าอายอยู่ตัวน้องเป็นแม่มาเคยเจอมาประมาณสองครั้งครับผมชนะสองครั้งครับเด็กของน้องวัเวนนะตูมีมาไฟตาดีเนี่ยในย่ยเราในย่านย่าสอบยู่บ้านตัเนี่ยตูน่าไปเจอ老奶奶้ไปเจอ老的ทุเมีแล้เนี่ย နဲဟောလောငယ်ရှနစ်ကိုးနီတော့ထွမဲလာနေသူစဘူရခိုင်ပါဘာထွမဲလာထွမဲလာကြတော့ကိုဟိုဂျွတ်ဂျွတ် डालिवर အဲ့ပါရအဲ့ဒီတော့ရညာစရှိတာတိုင်းဘာဆိုတော့အဲ့ဒီတော့33ဟာအခုထွမဲအောင်ကြစက်ရ สมัยเราเป็นยูอาผมบอกเลยพี่ว่าอยเนาะไมเมรุไมเมรุอ่ะแต่โดนกว่าเลยไวสบายก็มีถึกทนครับผมซึ่งผมก็พร้อมชนได้ไม่มีปัญหามุณยิงมาไฟตาเร้อาอัตชคการ์ถึงก็รักใครในชีดมาเลย่ว่มเกสซัมวเร์ ตัวเจะาพเจตนามชื่อแกสามื่อตุเชนานเนงเลยใจว่าความเก่าผมจะสู้เขาได้ครับตอนนี้ผมเมื่อยุคเขาคือเจ้าล้านเน้าความเก่าของผมสู้ได้ค่ะตัววายยิ่งสบายยิ่สายยิ่ตุเชนานเองเลยไม่มอาลูไฟตาลูมันนูมันน่าจะไฟตาวกว่ามันนูมันน่าจะไฟตาเลวตุเชนานเเลย หลังสามปีก็หมายของก็คืออยากหาเกมเงินสักก้อนหนึ่งครับสัญญาวันใหญ่ได้หรือเปล่าก็ไม่ไม่ได e ้ซีเรียสครับขอแค่ว่ามีรายการชกตลอดนะครับมีตัวเต้นโตจนเต้นชีวิตเลยสาเจาจี้ยาละเมียรละเกี่สัมชีว์เลยผมพยายามบูรณาการเลยพยายามไปส่วนพยายางไปสัญญาไหมไปสัญญาล่ะสิผมมีตาทุ่จเปลี่ยนชีวิตข้าชอบเงินเข้ามาให้เราใช้แล้วก็จ่วเจือครอบครัวก็พอแล้วครับ ไม่หนัก165ปอนด์ผมก็จะพยาย,ยามทำให้เต็มที่ครับคิดว่าผมว่าคิดว่าผมก็น่าจะดีกว่าไฟที่แล้วครับผมน่าจะไวกว่าไฟที่แล้วก็ฝากถึงเอฟซีแล้วก็ติดตยมให้ช็อตสวยงามอบาใจมาโคชิยาห์เพื่อเชฟบูบิโร่เก้าเมตรบูบิโร่ซีเนลัสส์นะผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไฟนี้ร้อยหกสิบห้าปอนด์จะชนะแล้วจะสู้ให้เต็มที่สุดครับผมขอบคุณครับ ok, đó là tên này anh đã view tên này tôi ra chơi, nhà sang nhà bảo đảm mà, sẵn có thứ sáu blog, sẵn có thứ sáu mabo, này lên này à ra chơi ok, alo tên này anh đã view, alo chồng ông ấy cho làm số gì, quán nhà phải đàn à, nhà sáu view à, nãy bữa giờ tôi này à, ok. 哎啊啊啊、是了，好台风呀！台风啊了，好一那五万五万的台风嘛拉筋嘛，台风嘞的太那个嘛，现在没知道公布些嘛呗？台风，我幺老、啊、了，台风啊那没啊了，天天嘞没没了，是了。OK，那了就，我主要主要培养培养嘛水，我差不先抽嘞，抽没熬那。 ဖုန်းမအားအသက်24နှစ်กว่า rel ตัว33နှစ်ဖုန်းမအားလုံးငှုပ်ไฟตามရုပ်သူရွာရဲ့တပိုင် internet to sublot တီးပြီးတော့အနိုင်ယူပြမဲတက်โอเคအဲ့ဒါじゃတော့သူရဲ့ interview တော့သူကသူဝိတ်ချတော့သူပြီးတော့လင်မြတ်ဖြတ်လတ်တော့သူပြောတယ်အဲ့ဒီလောလုံးညောမလေးမလာတော့โอเคဖုန်းမအား interview ကျွန်တော်ချစ်လာပါရ ဘယ်ရကျွန်တော်တွေ့ဒီဘူလန်ဆိုငါးဘွယ်များပေါ့ဒီအခုထိုးပါမယ်ဒီတန်တုံက जाकर တကယ်ကျွန်တော်တွေ့တော့တိုင်မဲ့ကောင်းတစ်ခုောက်လေနော်ပြီးကျွန်တော်တွေ့တပါလေးညင်လေပေါ့အများကြီးဖွဲဖွဲကြီးမဲ့ဆိုကျွန်တော်ပဲတာတော့ကျွန်တော်ပဲဒီဘွယ်မှာအကောင်းဆုံးစူးစားဖွယ်လို့အကောင်းဆုံးလဲပြင်နေတာဒီဟိုဒီနေရာရဲ့ကြောက်စေကြဆင်ခြင်ရတော့တန်တုံကလည်းဒီ high fire လာဆိုတော့ high fire မှာလည်းသူသူကတကယ်တကယ်ကောင်းခဲ့တဲ့ကစားတူမှာကျွန်တော်မျောလင်းလာတော့အများကြီးပေါ့ကျွန်တော်ကိုဆိုလဲအများကြီးမျောလင်းလာပါဆိုတော့ဒီဘွယ်က မြန်မာပြည်သားမတော့ရောမရခဲ့တဲ့ပွဲဒီလိုမျိုးပြီးသွားဆိုအများကြီးမြန်မာပြည်တော့လည်းအကျိုးရှိမယ်။ဟာကျွန်တော်ကျွန်တော်ဆိုလည်းအများကြီးခုံရတော့ဒီပွဲမှမနိုင်တော့အကောင်းဆုံးမလုပ်ပြနိုင်မလို့အရင်အကြောက်မိတယ်အဲကြတော့ကျွန်တော်ဒီပွဲအတွက်ကိုယ်တေချာကျွန်တော်ပြင်ဆင်အစားတော့ဒီပွဲကမနိုင်တော့အကောင်းဆုံးလုပ်ပြပဲ။ဟွကုစကားလေးရလေအဲ့ဒီအဲ့ဒီစကားတစ်ခွန်းလေးကတစ်ဝက်ရှောပါဘာထုံးမရရင်မနိုင်တော့အကောင်းဆုံးမနိုင်တဲ့ มันน่ะนะสก้าอะยังไม่เปาะน้อแล้วกวางไงไส้ตัดจะไล่ล่ะสายปีปลันเปียาชะจังซ่าแล้วครับอารีจาอาตจะอาหลอโลกูริเสียริโลกูทวนยินาเสียมองโลกูตลอดมีเทชาชินซะบ่เบล่าอาตแล้วเบล่าอาเน่โตเบอเปลี่ยนส่งตัดไปแล้วเจ้าเจ้าดีกวยมาเอาลงไปดีกวยอ่ะอิ่มบวยแล้วไม่ดุวะนะดูว่าตลาดจีอ่ะปัญญาเนาะไม่ไงวะดูว่าโลกูโดดทะซายมาบายเลยตะบ่าตะบ่าบายเลยရှိတယ် ပညာပါလေအများကြီးတော်တော့တို့ကကျွန်တော်အခုရုံးထဲတော့အယံခဲ့တယ်။ဟုတ်ကဲ့၊သူကအသက်သာကြည်သာတပါတ်ပဲပညာနဲ့မင်းသားအကောင်သားတကွာ။မင်းသားလည်းဆိုလို့ပဲအသက်ပဲရှိတယ်။မတူတဲလာဆန်သူတော့ပါ။မရှိကြပါလေ။ကျွန်တော်ကဘာမပေါ်ရင်ကျွန်တော်ကုမ္ပဏီထဲရှိတဲ့ချက်အခုထိုးအားလည်းတော့ကျွန်တော်အယံလည်းဝန်တာတော့။အော်ကျွန်တော်ကတော့အများကြီးတော့စူးစားတာတော့။ရုံးနဲ့နိုင်တာအဓိကမဟုတ်ဘူး။ဒီပြိုင်ပွဲမှာ ဒီစာမနီယာပရိသတ်ကျေຊုံမှုအကောင်ဆုံးဖြစ်အောင်ပဲကြိုးစားခြင်းပေါ့။ပြန်ပတ်လာကြတော့ respect ပေးပါတို့ဒီ၃နာရီလာတော့ပြန်ဝင်ရအောင်ပါပြေသာအောင်။ပြန်ပတ်တော့အားလုံးကတော့ကြိုက်တယ်။စာရောမရှိဘူး။ဟောကျွန်တော်ဒီဒီကဘာလုံးကြီးရပရိသတ်တယောက်နေတာလည်းနောက်ဒီမြန်မာနိုင်ငံအခြေတဲ့ပရိသတ်တွေပဲကျေစုဖြစ်ရှိတယ်။ဘဲမှာကျွန်တော်အကောင်ဆုံးကြိုးစားလာတော့ထေချတယ်လောက်လာတယ်အဲကြကျွန်တော်အပေးရပါအောင်။ဒီကွဲနဲ့မပြည့်ပဲရလောက်နေအောင်ကျွန်တော်ဒီကွဲမှာရအောင်ကြော

เช่ยี่ว่าวันเาพี่รอีเพลไปอว่าจ้นะโอเคเจนีจ้ารอเจ้ารอจะมาไฟตาเดียวในในย่าสบีว่าไปงานรู้ไหเจ้ารู้ไหมมาไฟตาเดียวนงเงี้ไแค่ร้องไฟตาทุ่มอ่างกาเลยไอเจ้ารูมาไฟตาเดียว actual tommy fighter โอเคโทเมียปลอหลอกจ๊ะบเล่สรเราเนี่ยเราดิลาเบ18เนี่ยเนี่ยจ๊ะเยเตรียมรอบ่ขึ้นไปได้ดิปွဲอ่ะแหละท้ายเนี่ยอกรอบว่าผมไม่เอาชิโอมาลูกเจอได้เปียอํานานแล้วเปียอ่ะล่ะสิงดิปွဲดิดิท้ายมีเดียดิอยากจิ้นสีใดไปบอกนี่จ๊ะ ဖုံမရအဆောင်မတိပွဲကတန်ညအတွက်တော့ဘယ်လိုပြောမလဲတန်ညအတွက်တော့ခလေးကစားစရာလူမျိုးပဲတဲ့ဟုတ်ချေတန်ညအတွက်တော့ချက်မဲ့ပုတ်စာမဟုတ်ဘူးဗောတဲ့သူတို့ကလူမျိုးအဲ့လိုတော့တော်တော့ဖုံမရအတွက်ဖုံမရကြတော့ချက်မဲ့ပုတ်စာတဲ့ခေညညာပဲတပါပဲမဆုံမရအကောင်စားတယ်ကွာ 要不说呢，昨天天呢，三 A 路面屁活不拉拢，对不嘞？出门啊，伢觉得费打我这这这这山路伢，可能家伙土光个呢，可能出门要走道了，我们南一街来上，搞到路边来，哎，滴滴车呀，这都没见过，哎，滴滴呀。 哦，就围不么多啊，这边呢，周围了，乡瓦了，碰了片。OK，就那念个，阿拉中午比较么，所以天热，阴天比较热，天热，阴天比较热，就卫生差了。哦，阿爷啊，喂啊，喂点鸡肉呢，就变变鸭肉，是阿搞鸡阿搞血了，是了，都没鸭肉了，过来再多的呢，多点鸡皮是了。 ة, repay, 这些片子为为笑出了，就为笑出了，怕他妈不要呗？假如他妈回答出没熬呢？出没熬呢？难受呢吧？OK，出没熬过来都都看看，喜欢呢，少不了地呗，少不了地，比如奶油没了，都要挖一点，扒一点皮呀。哎，那得出没熬的，够晒的。Huh. 刚刚个刚刚冬菜、冬梅啊，冬梅啊，也喂那个番臭皮了，还奶牛家吗？OK，冬梅啊对了，爸爸阿雅的收割，OK，那么冬梅啊来地瓜嘛，土土色色嘛，干不了土啊，怎么那么的大个对吧？干不了土了，土色土晒嘛就没戏的了，再冬梅啊来番嘛乌子。 ခွင့်ရသူမ <Okay>. ေအောင်တော့လောက်ပြနိုင်ပဲဆိုရင်စာကြောက်ပါဝမ်းကပြေးမလို့ကျွန်တော်မြင်နေပေါ်တော့โอเคကြည်လာပါပဲနာမဆက်ခုนี่နေနေကြရင်တောက်ကြနစ်ညတွေ့ကြမဲသူမေအောင်ဘယ်လိုမျိုးတမလဲဆိုတာတင်နီကလည်းသူမေအောင်ကဝါရိတ်ကြပါရေးပညာပိုင်းလည်းအနိုင်ယူမလားသူမေအောင်ကပဲ